เมื่อหญิงสาวผู้อาภัพได้พบเจอกับเจ้าชายต้องสาปสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องซินเดอเรลล่ากับเจ้าชายปริศนาค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2019 เรื่องราวเริ่มต้นที่เอลล่าโฉมงามผู้อาภัพที่ถูกแม่เลี้ยงใจร้าย และพี่สาวทั้งสองกดขี่ ใช้งานเยี่ยงทาสตามแบบฉบับของซินเดอเรลล่าแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่านั้น หลังจากที่หนูพูดได้สามสหาย เพื่อนตัวน้อยของเอลล่าสร้างปัญหาปวดมื้อเช้าของแม่เลี้ยงเสร็จ เอลล่าก็ตรงมาตักเตือนเหล่าหนูว่าอย่าทำแบบนั้นอีก แล้วเอลล่าก็ยื่นเนยให้ หนูทั้งสามก็รีบตรงมาหยิบไป เนื่องจากว่าหนูไม่มีชื่อแพรขอเรียกแทนหนูสีเทาว่า A หนูอ้วนว่า B และหนูสูงว่า C นะคะ ซึ่ง A นั้นดูมีท่าทางแปลกกว่าหนูตัวอื่นมาก มันได้กล่าวขอบคุณเอลล่าอย่างสุภาพ ทั้งยังได้ใช้มีดกับส้อมหั่นเนยทานอย่างผู้ดี จนเอลล่าพูดออกมาว่าเจ้าดูต่างออกไป มันเหมือนกับสุภาพบุรุษ เอก็บอกว่าข้าก็อยากจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แล้วเอลล่าก็ทำความสะอาดพลางเต้นรำไปด้วย เอที่เห็นแบบนั้น เขาก็มองอย่างเคลิบเคลิ้มอยากที่จะเต้นด้วย เอลล่าจึงได้ทำมือชวนเอมาเต้นด้วยกัน ทั้งสองนั้นได้เต้นรำกันอย่างสนุกสนานแผ่ความสุขออกมา จนบีกับซีเผลอตัวจะเต้นรำกันไปด้วย โชคดีที่ได้สติก่อน สักพักหนึ่งเสียงพี่สาวของเอลล่าพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นก็ดังขึ้นมา เอลล่ากับเหล่าหนูจึงได้เดินตรงไปดูที่ริมหน้าต่าง จนได้ยินว่าที่ปราสาทกำลังจะมีงานเลี้ยงเต้นรำเหล่าหนูทั้งสามจึงได้รีบหันมาบอกเอลล่าว่าเอลล่าควรไปที่งานนี้ เพราะเจ้าชายจะเลือกว่าที่เจ้าสาว และมีอาหารเยอะด้วย แต่เอลล่าก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เธอไม่ได้อยากเป็นเจ้าหญิง เอจึงได้พยายามพูดถึงข้อดีของปราสาท ทั้งโคมไฟระย้า พื้นหินอ่อน งานศิลปะ สถาปัตยกรรม เอลล่าก็ไม่สนใจอยู่ดี แต่เธอที่เห็นว่าเพื่อนตัวน้อยทั้งสามดูอยากจะไปที่งานเลี้ยงมาก เอลล่าจึงได้ตัดสินใจตกลงไปที่งานเลี้ยง แล้วภาพก็ตัดมาที่ปราสาทที่ดูมืดมนมาก เจ้าชายกำลังยืนพูดคุยกับราชินี เอ่ยถามว่าทำไมท่านถึงได้รีบร้อนหาภรรยาให้ข้านัก ราชินีก็บอกว่าถ้าข้าไม่ทำเจ้าจะไม่มีวันได้เป็นราชา เจ้าชายก็สงสัยว่าทำไม แต่ราชินีก็ไม่ยอมบอก ในด้านของเอลล่า ตอนนี้เหล่าหนูก็กำลังพาเธอไปพบกับนางฟ้าแม่ทูนหัว เพื่อขอให้นางฟ้าช่วยเสกชุดสวยๆให้เอลล่าใส่ เมื่อเดินทางไปถึงคริสตัลนางฟ้าแม่ทูนหัวฝึกหัดก็ต้อนรับเหล่าหนูด้วยแอปเปิลเด้งดึงมีชีวิต ก่อนที่เธอจะออกมาถามทุกคนว่าพวกเจ้าเป็นใครกั เอลล่าก็แนะนำตัวแล้วเอก็พูดออกมาว่าเราอยากให้คุณช่วยเรื่องชุดเต้นรำหน่อยนะคริสตันก็บอกว่าทำไมฉันต้องช่วยเธอด้วยล่ะเธอต้องหาช่างตัดเสื้อไม่ใช่มาหาแม่มดอย่างฉันเอจึงได้พยายามพูดหวานล้อมคริสตันว่าถ้าเธอได้ช่วยให้เอลล่ามีชุดสวยๆใส่ไปที่งานเลี้ยงทุกคนก็จะเห็นว่าคริสตันเป็นแม่มดที่มีฝีมือแค่ไหนจนทำให้คริสตันเริ่มคล้อยตามยอมช่วยเอลล่าเริ่มจากเสกหนูให้กลายเป็นม้าแต่ทว่าเมื่อคริสตันโบกไม้คาถาบีก็ดันกลายเป็นม้าตัวจิ๋วและซีก็กลายเป็นลาแทนคริสตันจึงได้ลองโบกดูอีกครั้งคราวนี้มันก็ได้ผลแต่ทว่าเอกับไม่เปลี่ยนแปลงเลยเขายังคงเป็นหนูคริสตันจึงรู้สึกสงสัยมากว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้จากนั้นคริสตันก็หันไปเสกชุดราตรีแสนสวยให้แก่เอลล่าตามด้วยรถม้าสุดหรูจนเอลล่ารู้สึกเหมือนฝันคริสตันจึงได้บอกว่าฝันยาวไปแม่สาวน้อยก่อนจะบังคับรถม้ามุ่งตรงไปที่ปราสาทระหว่างทางคริสตันยังได้เสกทำให้บรรยากาศรอบๆราวกับดินแดนเทพนิยายในฝันจนในที่สุดก็มาถึงที่ปราสาทเมื่อเอลล่าเดินเข้าไปในงานทุกสายตาก็ต่างจับจ้องมาที่เอลล่ารวมไปถึงเจ้าชายเขารู้สึกทึ่งในความงามของเอลล่ามากจึงได้เดินมาหาเธอทันทีขณะเดียวกันบีกับซีก็เอาแต่คิดถึงเรื่องอาหารเอจึงได้เดินมาบอกว่าเขารู้ว่าครัวอยู่ที่ไหนบีกับซีก็รู้สึกดีใจมากรีบมุดออกมาจนลืมไปว่าตนเองเป็นหมาคริสตันที่เห็นแบบนั้นก็ขำออกมาจากนั้นคริสตันก็ช่วยเสกให้ทั้งสองกลับคืนร่างมาเป็นหนูตามด้วยเสกลดขนาดของตัวเองเพื่อตามหนูทั้งสามไปที่ห้องครัวด้วยระหว่างทางขณะที่เดินผ่านรูปเหมือนของราชาราชินีและเจ้าชายเอก็รู้สึกแปลกๆเหมือนว่าเขาคุ้นเคยกับที่นี่มากไม่พอขณะที่เดินผ่านห้องห้องหนึ่งคริสตันยังสัมผัสได้ถึงเวทมนต์ดำของแม่มดที่ชั่วร้ายที่สุดคริสตันจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กำแพงทันใดนั้นเธอก็ถูกกำแพงดูดเข้าไปด้านในหนูทั้งสามก็รู้สึกตกใจมากแล้วคริสตันก็ตะโกนบอกให้หนูทั้งสามข้ามกำแพงตามมาทั้งสี่นั้นค่อยๆเดินไปตามทางที่แสนน่ากลัวจนได้พบกับห้องที่ใช้ฝึกเวทมนต์ดำทันใดนั้นราชินีก็เดินตรงเข้ามาตามด้วยอินทรีดำได้บินเข้ามาบอกราชินีว่าเธออยู่ที่นี่ราชินีก็บอกว่ายอดเยี่ยมเรากำลังต้องการเธอพอดีเราต้องจับเธอในคืนนี้และหยุดไม่ให้เธอถอนคำสาปได้อินทรีดำก็เอ่ยถามว่าเจ้านายท่านเชื่อคำทำนายอย่างนั้นหรือราชินีก็ตอบว่าเราจะเสี่ยงไม่ได้เมื่อกำจัดเธอคำทำนายก็จะไร้ความหมายและเจ้าชายนั่นก็จะเป็นหนูไปตลอดกาลเอที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับเผลอส่งเสียงร้องออกมาทำให้ราชินีรู้ตัวเสกคาถาใส่ทุกคนจึงได้รีบวิ่งหนี ตรงออกไปหาเอลล่าเสกให้เธอลอยขึ้นมาพาหนีออกไปนอกปราสาทด้วยกัน ราชินีจึงได้รีบสั่งให้ทหารไล่ตามทุกคนไป เอที่เห็นแบบนั้นเขาก็ชี้บอกให้วิ่งไปทางเขาวงกตจนสามารถหนีรอดมาได้ เมื่อเดินทางไปถึงที่ปลอดภัย เอลล่าก็เอ่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คริสตันก็บอกว่าในปราสาทมีแม่มดไล่ล่าพวกเรา เจ้าชายที่เจ้าเต้นด้วยน่ะ เป็นตัวปลอม เจ้าชายตัวจริง เป็นหนู เอลล่าก็รู้สึกตกใจมาก แล้วคริสตันก็บอกเอลล่าว่าหนูตัวนั้นก็คือเอ ซึ่งตอนนี้ความทรงจำของเอก็กลับมาแล้ว เขาจึงได้เล่าให้ทุกคนฟังว่า ตอนข้า5 ขวบเสด็จพ่อจ้างครูสอนพิเศษมาให้ข้านางแสนดี และทุกคนชอบนาง แต่1 ปีต่อมาหลังจากเสด็จพ่อข้าจากไป ครูของข้าก็เปลี่ยนไป นางอยากยึดครองอาณาจักรจนข้าพบว่านางเป็นแม่มดที่ชั่วร้าย นางจึงได้ใช้มนต์ดำสาปให้ข้ากลายเป็นหนูก่อนจะลบความทรงจำของข้า เอลล่าก็รู้สึกสงสารเจ้าชายมาก คริสตันก็เหมือนกัน เธอจึงได้เปิดตำราหาว่าสิ่งไหนที่จะช่วยลบล้างมนต์ดำได้ จนเธอได้พบกับข้อมูลของแหวนล้างคำสาปที่ดินแดนมหัศจรรย์ฮาร์ตแลนด์ แต่ทว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น และการจะเดินทางไปที่ฮาร์ตแลนด์มันก็อันตรายมาก แต่เอลล่าก็ไม่สน เธออยากช่วยเอ หรือเจ้าชายอเล็กให้รอดพ้นจากคำสาป แต่เจ้าชายกลับรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเสี่ยงชีวิตเพราะเขา เขาจึงได้พยายามบอกให้เอลล่าเลิกล้มความตั้งใจ เอลล่าจึงได้พูดออกมาว่า ท่านต้องการอยู่ในความมืดตลอดไปอย่างนั้นเหรอ หรืออยากกลับไปเป็นมนุษย์และเต้นรำกับข้า เจ้าชายจึงถึงกับใจอ่อน ขณะเดียวกัน อินทรีดำก็บินตรงไปบอกราชินีว่า พวกเอลล่ากำลังจะไปที่ฮาร์ตแลนด์ ราชินีจึงได้จัดการมอบถั่วปีศาจให้อินทรีดำก่อนจะสั่งให้มันตามพวกเอลล่าไป เช้าวันต่อมา พวกเอลล่าก็ออกเดินทาง เมื่อเดินทางไปได้สักพัก พวกเขาก็ได้พบกับผู้เฒ่าเต่าที่เคร่งเรื่องกฎของป่ามาก ออกมาบ่นข้อห้ามนู่นห้ามนี่ให้ทุกคนฟัง ขณะเดียวกัน อินทรีดำก็ตามมาถึง มันจะได้โยนเมล็ดถั่วปีศาจลงพื้นดิน ทันใดนั้นเถาวัลย์ปีศาจก็งอกขึ้นมาโจมตีใส่พวกเอลล่า ทุกคนจึงรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตจนไปถึงหน้าผาเถาวัลย์ปีศาจก็ได้ทำให้ทุกคนล่วงตกหน้าผาลงไปในน้ำ เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมาก แต่โชคดีที่ทุกคนรอดมาได้ และในที่สุดก็มาถึงที่ฮาร์ตแลนด์ ดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ถ้ำคริสตัลได้ส่องแสงระยิบระยับ สวยงามราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ทุกคนจึงรู้สึกทึ่งมาก จนลืมความกลัวและความเหนื่อยล้า ทันใดนั้นเหล่าภูตตัวน้อยก็บินมาหาเอลล่า ก่อนจะบินไปรวมตัวกัน กลายเป็นแหวนวิเศษ เอลล่าจึงค่อยๆ เดินตรงไป คริสตัลวิเศษก็เป็นใจพาเอลล่าลอยขึ้นไปหาแหวนแต่ทว่าเมื่อเอลล่าพยายามจะหยิบแหวนมือของเธอกลับลอดผ่านแหวนไปทุกคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเอลล่าจึงได้ลงมากล่าวขอโทษเจ้าชายที่ทำให้ผิดหวังสักพักหนึ่งผู้เฒ่าเต่าก็เดินเข้ามาพูดบอกว่าข้าอยู่ที่นี่มานับร้อยปีแล้วและข้าก็เห็นคนมากมายที่ต้องการแหวนนั่นเป็นเพราะความต้องการของตัวเองพวกเขาจึงไม่ได้อะไรกลับไปเลยแต่ว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่มาเพื่อคนอื่นเอลล่าก็บอกว่าแต่ฉันหยิบมันไม่ได้เลยผู้เฒ่าเต่าจึงได้บอกว่าหากว่ามันหยิบง่ายทุกคนคงได้มันไปแล้วคริสตัลที่เห็นแบบนั้นเธอก็พูดออกมาว่าฉันมันโง่เองเขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งแหวนแล้วผู้พิทักษ์แห่งแหวนก็บันดาลให้ละอองนางฟ้าล่องลอยออกมาพาเขาลอยขึ้นไปรวมร่างกับแหวนตามภารกิจที่ได้รับไว้จนกลายเป็นแหวนที่สมบูรณ์ลอยลงมาหาเอลล่าเอลล่าจึงรู้สึกดีมากรีบนำแหวนนี้ไปมอบให้แก่เจ้าชายแต่แล้วขณะที่เจ้าชายกำลังจะรับแหวนไปอินทรีดำก็บินตรงมาโฉบแหวนไปโดยที่เจ้าชายนั้นได้ติดไปด้วยคริสตัลจึงได้รีบเสกให้หินลงมาปิดทางไว้แล้วบีกับซีก็รีบโดดใส่อินทรีดำจนทำให้มันปล่อยแหวนกับเจ้าชายทันใดนั้นแหวนวิเศษก็ได้สวมลงบนมือของเจ้าชายพอดีทำให้คำสาปได้ถูกถอนจากหนูสีเทากลายเป็นเจ้าชายรูปงามทุกคนจึงถึงกับทึ่งแล้วเจ้าชายก็กล่าวขอบคุณทุกคนโดยเฉพาะเอลล่าก็รู้สึกยินดีมากจากนั้นทุกคนก็พากันออกไปจากถ้ำไปชื่นชมกับบรรยากาศของดินแดนมหัศจรรย์นี้เอลล่ากับเจ้าชายนั้นก็ได้เต้นรำกันท่ามกลางความโรแมนติกทั้งคู่ดูมีความสุขมากเบ่งบานความรักออกมาไม่หยุดจากนั้นเจ้าชายก็ได้ตัดสินใจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไกลแสนไกลซึ่งเขานั้นก็ได้เอ่ยชวนให้เอลล่าไปด้วยเอลล่าก็ตกลงวันต่อมาเอลล่าบีและซีก็กลับไปเก็บของสำคัญที่บ้านแม่เลี้ยงจึงได้จัดการเรียกให้ทหารมาจับตัวเอลล่าไปเพื่อแลกกับค่าตอบแทนเล็กน้อยบีและซีที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบนำเรื่องนี้ไปบอกเจ้าชายเจ้าชายก็ไม่รอช้ารีบตรงไปที่วังทันทีประกาศบอกว่าตนคือเจ้าชายตัวจริงจนทำให้เจ้าชายตัวปลอมรู้สึกโมโหมากถือดาบลงมาไล่ล่าเจ้าชายทั้งสองนั้นได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดสู้และไล่กันไปมาจนไปถึงบนหลังคาทำให้เจ้าชายตัวปลอมพลาดท่าล่วงตกลงไปสู่ความตายจนได้จากนั้นเจ้าชายก็ตรงไปหาเอลล่าเอลล่าจึงได้ตะโกนบอกว่านี่เป็นกับดักรีบออกไปจากที่นี่แต่เจ้าชายก็ไม่ฟังราชินีจึงได้ใช้มนต์ดำเสกพายุออกมาเปิดตัวอย่างอลังการแล้วราชินีก็พูดออกมาว่า ขอโทษที่มาช้าข้าไม่คิดว่าเจ้าจะชนะโอลาฟได้เร็วขนาดนี้เจ้าชายก็บอกว่าจะไม่เป็นห่วงลูกชายของเจ้าเลยหรือไงราชินีจึงได้บอกว่าเขาไม่ใช่ลูกชายของข้าข้าแค่หาตัวปลอมมาสวมรอยเป็นเจ้าแล้วราชินีก็เสกคาถาใส่เจ้าชายจนตัวของเขาปลิวลอยไปติดกับกำแพงเอลล่าจึงรู้สึกโมโหมากด่าราชินีออกมาชุดใหญ่ขณะเดียวกันคริสตันก็ได้ขี่ไม้กวาดตรงมาเป็นกำลังเสริมให้เจ้าชายราชินีที่เห็นแบบนั้นนางจึงได้กลายร่างเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวที่แสนใจดีครูของคริสตันคริสตันจึงรู้สึกไม่อยากจะเชื่อว่าครูที่แสนดีของตนเองจะเป็นแม่มดที่ชั่วร้ายแล้วราชินีก็เสกมนต์ดำรัดตัวของทั้งสามไว้บีบทำให้ทรมานบีและสีที่เห็นแบบนั้นทั้งสองจึงได้รีบวิ่งเข้าไปใต้กระโปรงของราชินีป่วนทำให้ราชินีรู้สึกขยะแขยงจนเสียสมาธิเผลอปล่อยพลังระเบิดปราสาทปราสาทจึงค่อยๆถล่มลงมาเจ้าชายเอลล่าและคริสตันก็รีบวิ่งหนีออกไปราชินีก็ไม่รอช้าร่ายคำสาปตามหลังทั้งสามคนไปก่อนที่นางจะถูกหินถล่มทับใส่จนตายแต่ทว่าคนที่โชคร้ายที่ถูกสาปก็คือเอลล่าเธอได้ถูกสาปให้กลายเป็นหินเจ้าชายก็รู้สึกเสียใจมากเขาจึงได้พยายามถามคริสตันว่าช่วยเอลล่าได้ไหมคริสตันก็บอกว่าฉันทำไม่ได้เว้นแต่แหวนมันช่วยเอลล่าได้แต่ท่านจะกลับไปเป็นหนูตลอดกาลเจ้าชายก็รู้สึกหนักใจมากเขาได้เดินตรงไปที่รูปปั้นของเอลล่าพูดออกมาว่าฉันไม่อยากเป็นหนูอีกแต่ถ้าฉันต้องเป็นหนูอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วเจ้าชายก็ถอดแหวนสวมใส่ให้แก่เอลล่าทันใดนั้นร่างกายของเจ้าชายก็กลับไปเป็นหนูและเอลล่าก็ได้คืนร่างกลับมาเอลล่าจึงรู้สึกเสียใจมากอุ้มเจ้าชายขึ้นมากอดไว้พลางร้องไห้ออกมาเจ้าชายจึงได้บอกว่าแต่เป็นแบบนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันไงล่ะแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเศร้าคริสตันก็บังเอิญพบคัมภีร์โบราณของราชินีเธอจึงได้รีบนำหนังสือไปศึกษาทันทีจนได้พบกับวิธีถอนคำสาปเอลล่ากับเจ้าชายจึงรู้สึกดีใจมากแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบแล้วนะคะกับเรื่องซินเดอเรลล่ากับเจ้าชายปริศนาเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย